มาต่อกันที่เรื่องสิทธิพิเศษทางภาษีกันบ้างคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าถ้าเรานะคะเป็นคนที่เป็นนายจ้างแล้วไปจ้างผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีเข้าทำงานจะได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีมากกว่าการจ้างบุคคลธรรมดาที่อายุต่ำกว่า 60 ปีค่ะอีกในหนึ่งนะคะถ้าเราเป็นลูกจ้างที่มีอายุมากกว่า 60 ปีเราก็จะได้รับสิทธิพิเศษด้วยเช่นเดียวกันวันนี้เราจะมาไล่เลี่ยงให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะเริ่มจากมุมมองของกฎหมายก่อนนะคะกฎหมายนี้นะคะเพิ่งจะเริ่มอนุมัตินะคะว่ากันด้วยการจ้างงานผู้สูงอายุแล้วได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะผู้จ้างนะคะก็คือบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลสามารถนำค่าจ้างนะคะไปคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลแล้วไปหักเป็นค่าใช้จ่ายได้2เท่าของค่าจ้างนะคะซึ่งก็แล้วแต่ว่าจะจ้างในนามลูกจ้างทั่วไปหรือเป็นที่ปรึกษาก็ได้ นอกจากนี้ค่ะถ้าผู้สูงอายุที่จ้างนั้นทำงานหลายแห่งนะคะอาจจะทำงานมากกว่า1ที่นิติบุคคลหรือบริษัทที่สามารถนำมาใช้สิทธิภาษีได้นะคะก็จะต้องเป็น นิติบุคคลที่จ้างงานก่อนที่แรกเพียงแห่งเดียวเท่านั้นนะคะซึ่งก็จะต้องไม่เกินเดือนละ 15,000 บาทค่ะถ้าค่าจ้างเกินนี้ก็จะต้องหักเป็นรายจ่ายตามที่จ่ายจริงแต่ก็จะไม่ได้สิทธิประโยชน์ในการหักรายจ่ายเพิ่มเป็น2เท่าเหมือนกับ 15,000 บาทแรกนั้นนะคะแล้วก็ยังมีจำนวนผู้สูงอายุในองค์กรด้วยนะคะว่าองค์กรที่จะนำผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีที่จ่ายค่าจ้างนั้นไปหักลดหย่อนภาษีได้2เท่าของค่าจ้างที่จ่ายจริงจะต้องจ้างคนสูงอายุไม่เกิน 10% ของลูกจ้างที่มีทั้งหมดในองค์กรนะคะแล้วก็จะมีผลกับรอบระยะเวลาบัญชีในการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลตั้งแต่ 1 มกราคม 2559 ที่ผ่านมาค่ะนั่นเป็นเรื่องของฝั่งนายจ้างนะคะที่เขาจะได้สิทธิประโยชน์ถ้าจ้างคนที่เกษียณอายุแล้วเข้ามาทำงานมาดูฝั่งลูกจ้างกันบ้างดีกว่านะคะว่าแล้วจะมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างค่ะว่ากันว่านิยามของคนที่เกษียณอายุก็คือคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปในวันที่จ้างนะคะซึ่งเมื่อสักครู่เราบอกไปแล้วว่าเป็นรอบบัญชีภาษีเงินได้นิติบุคคลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2559 ดังนั้นลูกจ้างที่จะเข้าข่ายผู้สูงอายุจะต้องเกิดก่อนวันที่ 1 มกราคมปี 2498 นะคะนอกจากนี้ต้องมีสัญชาติไทยต้องเคยเป็นลูกจ้างของนิติบุคคลที่จ้างอยู่ก่อนแล้วหรือเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนหางานไว้กับกรมการจัดหางานนะคะและต้องไม่เป็นและไม่เคยเป็นกรรมการหรือผู้ถือหุ้นของบริษัทนิติบุคคลที่จ้างหรือนิติบุคคลในเครือเดียวกันนะคะกฎหมายนี้เพิ่งออกมาล่าสุดค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะกับทั้งนายจ้างและลูกจ้างนะคะนายจ้างที่จ้างผู้สูงอายุเข้าทำงานก็จะได้ประโยชน์นะคะแต่ผู้สูงอายุเองก็มีสิทธิ์ในการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วด้วยแต่ว่าหลายคนไม่ทราบกันค่ะนั่นคือถ้าคุณผู้ชมเองนะคะมีญาติหรือว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีอายุครบ 65 ปีบริบูรณ์อยู่ในประเทศไทยเกิน 180 วันในปีภาษีนั้นและมีเงินได้เข้าข่ายต้องเสียภาษีจะได้รับสิทธิ์ยกเว้นเงินได้ 190,000 บาทแรกไม่ต้องนำไปคำนวณภาษีค่ะซึ่งก็สามารถหักออกไปจากเงินได้ประเภทใดก็ได้ที่ได้รับระหว่างปีภาษีเล่าให้ฟังง่ายๆแบบนี้นะคะสมมติคุณผู้ชมเนี่ย มีเงินได้จากเงินเดือนตลอดปีนะคะ 200,000 บาทแล้วก็มีเงินได้จากดอกเบี้ยที่เราฝากเงินอีก 200,000 บาทรวมกันก็เป็น 400,000 บาทนะคะเราสามารถเลือกใช้สิทธิ์ 190,000 บาทแรกจากก้อนไหนก็ได้นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมเองนะคะจะใช้สิทธิ์ยกเว้นเงินได้นี้ออกจากเงินเดือนทั้งหมดเลย 190,000 บาทได้นะคะแล้วก็จะทำให้เราเหลือเงินเดือนสำหรับการเสียภาษี 10,000 บาทเท่านั้นส่วนเงินได้จากดอกเบี้ยก็เอาไปเสียภาษีปกตินะคะหรืออีกในหนึ่งเราอาจจะแบ่งเป็น2ส่วนก็ได้นะคะก็คือใช้สิทธิ์ยกเว้นเงินได้จากเงินเดือน 100,000 บาทนะคะแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ที่เหลืออีก 90,000 บาทจากดอกเบี้ยนะคะก็จะทำให้คุณผู้ชมเหลือเงินเดือนที่จะไปยื่นภาษีนะคะอยู่ที่ 100,000 บาทส่วนทางด้านของดอกเบี้ยก็จะเหลือประมาณ 110,000 บาทนั่นเองนะคะซึ่งนี่ก็คือภาพรวมแล้วก็แล้วแต่วิธีการในการบริหารภาษีของแต่ละบุคคลที่อาจจะแตกต่างกันไปค่ะขึ้นอยู่กับฐานภาษีแล้วก็อัตราดอกเบี้ยหรือว่ารายได้นะคะว่าเราสามารถนำไปลดหย่อนได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ